ว้าวคำคมอะไรเนาะวันนี้ได้คำคมอะไรเนา
โอ้ย
หนูไหนน้ำยายอะ
ะ คำคม
เจ๊ก็พูดอะไรกันนะฟัง
นี่ไง
เออเออเออ
นะ โอเค
และคำคมอะไรเนาะ
นี่ย่าเปิดน้ำ
ขอบคุณเจ๊มากเลย
จ้าจะไม่ต้องยกมือไหว้ย่าอะ
ดีกับหนูเช่นนี้นะ หนูไม่ลืม
จ้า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 
อาหมวยในวันนั้นคืออาม่าในวันนี้
อืมมาให้ให้ป้ากินเม็ดดิ
วันหน้าอ่าป้าต้องอ่านคำคมนะอ่ะ
มันจะคมเคิมเขียนอ่านไม่เอาเอาไหนเออเนี่ย
อ่าน อ่านอ่านอ่านเข้าไป
จะอ่านทำไมล่ะ
ต้องอ่านคำคมให้ฟังหน่อย อ่า นี่นะ
รักคนรักคนไม่มีนม ดีกว่ารักคนรักคนไม่มีใจเหรอ
เฮ้ย
พอแล้ว
คำคมเยอะเหลือเกิน
อืม
เฮ้ย
วันวันนั้นเขาเขาเขาจะกินนะเอ่อน้องบี
หวานจับใจแต่ไม่มีใครให้จับมือว้าย
วันนั้นเขาเขาจะกินนะแต่ละเม็ดเขาก็ยืนอ่านนั่นแหละอุ้ยรำคาญฟังมันจะอ่านหมด
ว้าย
จะอ่านเพื่ออะไรนักหนาเนี่ย
คำคมมันช่างดี น้ำหนักจะไม่ขึ้นถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักเฮ
เออ เอ้
ย
อ
ว้าย
จะโยนมาทำไม
ว้าย ว้าย
มากินข้าวไปเร็วๆก็
กฎของกระจกคือการสะท้อนกลับมากฎของการเวลาคือไม่ย้อนกลับไปว้ายว้าย
ดู
พี่ไม่ทานข้าวก่อน
เออเห็นไหม
เกิดมาเพื่อ
นะ
เนี่ยยายเรียกกินข้าวนะ
เปย์แล้วก็เทมันไปโอ้ยดูคำคมแต่ละคำคมมันช่าง
ยายเรียกกินข้าวแล้ว
ถามป้ารัตนาสมัยก่อนเคยเล่นสงกรานต์ไหม
บาดจง
อืมเคยเคยถามกันแหละ
รถเรือมีแต่ลิง
ป้า
จ๋า
เราเคยป้าเคยเล่นน้ำสงกรานต์เล่นสาดน้ำอะไรไหมพูดถึงแล้วอะ
แต่ถ้ารักจริงๆอะมีแต่เราโอ๊ย คำคม
เคยไหม
คำคมเยอะเหลือเกิน
ไม่เคย ไม่เคยนะเจ๊บ้านหนูขายของกันบ้านเต็ม
คำคมเยอะ
เออไม่รดน้ำนำหัวเวลาเล่นสงกรานต์อะ
เลยอ่ะ
ไปธุระเขาเรียกว่า
ป้าเคยป่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เล่นกัน
ลากิจออก
ไม่เคย
เลยน้อง
ไปจาก
เล่นเลย
น้องอ่ะ
ชีวิตเขาเรียกว่าลาก่อน
เหรอ
อาบ
โอ๊ย
กันเรียบร้อยก็รีบขึ้นกัน
ไม่ได้เจ็บที่เธอมีใครแต่เจ็บใจที่ยังมีเธอ
อืม
โอ๊ยคำคมบาดจุงเลย
แล้ว หลาน ลูกหลานเคยมารดน้ำดำหัวป้าไหมขอพรอะไรเงี้ย
เป็นคนกินน้อยน้อยมากที่จะไม่กินโอ๊ย
อืม
สงกรานต์มาขอพรป้าอย่างเงี้ยมีไหม
เขาก็อยู่บ้านของเขากันนะนะ
เหรอ
คำคม
ลูกพี่ชายเราอะ
อ๋อ แบบว่าแกไม่เคยทำไม่เคยทำถ้าเคยทำก็แกน่าจะมี
โสดจริงโสดจัง
ความคิดมั่งอะน้องบีใช่ป่ะ
สารมังคังคามิ
ไอ้บีแต่เมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์หมอพูดก็ถูกนะเมื่อเช้าเนี่ยนั่งพูดอะ
ชีวิตคุณจะไม่มีผมเลยถ้าคุณโกนผมออก
ว่าคนอื่นมากันหมดเลยเนาะ
ชีวิตคุณจะไม่มีผมเลยถ้าคุณโกนผมออก
ลูกกับสามีไม่มีมาหา สงกรานต์ไม่มีมาหามาอะไรเลยอย่างเงี้ย
ป้า
เนี่ยป้า
ข้าวเจ๊อยู่ไหน
นะ
ข้าวของเจ๊อยู่ไหน
เนี่ยกำลังนั่ง
อ้าว
เฮ้ย
ทานอยู่เนี่ย
คำคมบาดจุย
อ้าว
เฮ้ย อาม
แล้วสรุปสรุปแล้วข้าวใครอะ
มองในตาจะเห็นเราแต่ถ้ามองในใจเราจะเห็นเธอ
ข้าวที่ป้ารัตนานั่นเป็นข้าวของเจ๊นะ
อ้าว
อ้าวเอามากินได้ไง
อ้าว อ้าว
หน้าตาดีไม่ให้มาส่วนหน้าท้องหลังหนูสร้างเอง
โอ้โห เอาของเราไปกิน
อ่านกินข้าวเลยอย่าเพิ่งอ่านเล่น
โอ้ ยพูดอย่างนี้นะ
อืม
มันต้องคำคมบาดจุงหน่อย
ป้า
อืม
ของเจ๊เอาข้าวของเจ๊มา
เอาไงอะป้า
อ้าวยกไปเลยนะ บ้านของเรา
เอาป้าแหละแดงไม่แย่เล่นของป้า
นี่ หนูรู้วิธีจริงเจ๊
จากการวิจัยผมว่านะ
เออเออเอออะ
วันที่ควรออกกำลังกายมากที่สุดคือวันพรุ่งนี้
ศักนินรัตดาวาสนาดานัยมโนดอยู่บ้านเดียวกัน
อืมอืมอืมอร่อยไหมข้าวผัดอร่อยไหม
เจ๊ทานไหมอร่อย
เออป้าป้ากินเถอะ
ไม่ต้องอ่านคำคมก่อน คำคม ไม่ในรูปดูฟุ้นฟิ้งแต่
ป้าเนี่ยพูดถึงนะความจริงป้าป้าคิดถึงไหม
แต่ชีวิตจริงคือ เออ
ฮะ
ป้าป้าคิดถึงแฟนไหมคิดถึงแฟนป้าป่ะโทรมา
อืม
เอ้ย
นานเหลือเกินอ่ะ
อ่าป้ารัตนา
อะ
ผมเอาข้าวผัดวางไว้หายป้า
รักคนไม่มีนม
อ้าว
ไม่จริงแล้วนะ
ดีกว่า
อ้าว
คะ
คนไม่มีใจนะ
อ้าว
ป้า
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ป้าเห็นข้าวผัดผมไหมอะ
หืม
ข้าวอะไรคุณเอาวางไว้ในบ้านฉันล่ะ
อ้าว
ข้าวผมหายป้า
ป้า โอ้ไม่จริงหรอกค่ะ
อ้าว
เฮ้ยป้าจะรู้ได้ไงเพราะเพราะผมเพิ่งไปซื้อมาไง
อ้าว
โอ้ยพูดอย่างนี้
แล้วป้ากินข้าวอะไร ป้าครับ
พูดอย่างนี้พระรู้ทุกอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษ ขออนุญาตขัดจังหวะกินข้าวแป๊บหนึงนะ ขออนุญาตป้าครับป้าครับแป๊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 บ
โอ้ยพูด พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดก็มากัน
แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเก็บก่อนเก็บก่อน
อืม
เก็บก่อน
คุณเป็นอะไรทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม พอดี
เก๋ไก่นี่เนี่ย
ชีวิตจริงเจ๊หนูบ้านหนูคงไม่เคยไปกินบ้านใครนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เข้าใจเข้าใจ พอดีป้ากำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
คุณมาถามทำไมฉันไม่รู้จักหน้าคุณเลยนะคะ
อืม
ข้าวผมหาย
ยังไม่หายแล้วนะมาหายบ้านฉันได้ยังไงล่ะคะ
อืมอืม
แล้วป้าเอาข้าวกล่องนี้มาจากไหนอะ
เอออยู่ในบ้านฉันก็มีคนซื้อมาให้
เฮ้ยใครซื้อให้ป้าบ้างอะ
โอ้ยไม่ต้องไปถามใคร
เปล่า
ซื้อมา
เปล่าย่า
เลยนะ
อ่าอาซื้อมา
เปล่า
อ่า ป้า ไม่มีใครซื้ออะ
เปล่า เปล่า
ไม่มี
แล้วคุณมากินบ้านฉันได้ยังไงล่ะคะ
เฮ้ย
อืมมันนี่พูดพอนะ
ป้ามันไม่เกี่ยวประเด็นป้าบอกว่า
เอ้ยเกี่ยวสิพระสงฆ์พูดกับเราเยอะเลย
ประเด็นคือ ป้าเอาเข้ามาจากไหน เพราะผมถามเจ้าอามกับป้ายาย่าแล้ว ก็ไม่มีใครซื้อให้ป้า
ไม่ซื้อย่าไม่ซื้อ
แล้วป้าเอามาจากไหน
โอ้เฮ้ย
เพราะผมเอาวางไว้ในห้องนี้ แล้วเข้าผมหาย
คุณจะเป็นคนมาวางบ้านฉันได้ยังไงล่ะคะ
อืม
ก็ผมบอกว่า
ศักในรัตดาวัฒนาดานายมโนรัตนา
อืมอ่า
มันเกี่ยวอะไรกับสักดินเนี่ย
วัฒนาสายลุงโอ้ทุกคนนะซื้อมากินกันนะ
อืม อืม
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
ก็แบ่งปันกับพี่น้องอะ
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
โอ้ไม่ต้องถามว่าเขาอยู่ไหนเลยนะคราวนี้คุณไม่เห็นความจริงเลยดีก็เจอ
ผมซื้อข้าวมาหนึ่งกล่องพร้อมกับน้ำหนึ่งขวด
โอ้ยพูดเลยนะ
อ้าว อ้าวแล้วทำไม
สร้าง
ป้าป้าป้า
ทำไมมันตรงกันอ่ะ
สร้างบรรยาก
น้ำนี่ป้าได้มายังไง
สร้างบรรยากาศในบ้านฉันนะเดี๋ยวพี่โนดก็มา
น้ำนี่ป้าได้มายังไง
ในบ้านฉันมี
วางไว้ตรงไหน
เอ้ยไม่ต้องถามตรงไหนนะ
พาไปด้วยดิ
ไม่พาคุณหรอกนะ เดี๋ยวตำรวจก็มากันเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
โอ้ยโกหกป้านะผมขอกินข้าว
ชีวิตจริงในบ้าน
ขอช้อนหน่อยช้อนมีช้อนไหม
พระดัดแปลงเราทุกอย่างเลย
ข้าว มีช้อนไหมเอาช้อนคันเดียวหิวข้าว
เดี๋ยวก็ตำรวจก็มากับพี่โนด
อันนี้มันเป็นช้อนส้อมเดี๋ยวหนูไป
เดะ
จริงจัง
เอาในบ้าน
อร่อยเว้ยข้าวอร่อยเว้ย
ชีวิตจริงเลย
ป้ากินข้าวด้วยกันไหม
พี่ทานเถอะ
อ๋อ
ศักนิรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสรุเดี๋ยวเป็นจริงเกิดขึ้นเออ
ป้านั่งไงป้านั่งไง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 
เราหลีกทางให้เนี่ย
โอ้โหย
ป้างอนอะไรผมหรือเปล่า
พระจะจัดการคุณน่ะ
งอนอะไรผมหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็ม
ป้าโกรธอะไรผมหรือเปล่า
น้ำหน้าอย่างนี้พารู้นะ
วันนี้เราบอกให้พูดเพราะนะเขาเลยพูด
เป็นเรื่องกับเรา
ป้าครับป้าโกรธอะไรผมหรือเปล่า
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะ
ป้าโกรธอะไรผมหรือเปล่าตรง
เอาละเจ๊เรานั่งกินข้าวอยู่มาดัดแปลงแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเราเราเราต้องนิ่งไว้วันนี้เราก็พูดเพราะ
เดี๋ยวจะจุดเรื่องหากันบังเกิดนะ
ใช่ใช่ป้าเยี่ยมมากเลย
ๆป้าโกรธอะไรผมหรือเปล่า
ป้าจะเก็บอารมณ์ไว้ป้า
พระรู้นะ ใครทำยังไงอะ
ไม่ผมถามว่าป้าโกรธอะไรผมหรือเปล่า
เออเราไม่พูดอะไรหรอกนะ
ป้าโกรธอะไรผมหรือเปล่า ผมอยากรู้
มาถามอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
แค่อยากรู้ว่าป้าโกรธผมเหรอ
เออมาถามอย่างนี้พระรู้เรื่องหมด
ป้าเก็บอารมณ์ไว้ป้าเก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมเหรอ
ป้าเก็บอารมณ์ไว้ป้าเก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมเหรอครับ
มาถามยังไงอะเดี๋ยวจะคุยทางบ้านให้ฟังหมดเลย
ผมถามว่าป้าโกรธผมหรือเปล่า
เฮ้ยไม่พูดหรอกนะ
ป้าเก็บอารมณ์ไว้ป้าป้าเก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
ไม่พูด
โกรธผมหรือเปล่า
จะถามอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ก็ถามว่าป้าโกรธผมหรือเปล่า
มาถามไม่เข้าเรื่องเข้าราว
เก็บอารมณ์ไว้ป้า ป้าเก็บอารมณ์ไว้
ก็เข้าผมหาจริงๆไงป้า
โอ้มาหายในบ้านฉันได้ยังไงล่ะ
ก็ผมเห็นป้ากำลังกินอยู่เนี่ย
เออก็บ้านฉันฉันก็กินนะสิ
แล้วพอผมถามป้าก็หาต้นตอมได้ว่าข้าวมาจากไหน
นะเออเดี๋ยวตำรวจก็มาจับคุณ
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
โกรธ
เรื่องอะไร
มาดัดแปลงในบ้านเราอย่างนี้นะ
ดัดแปลงอะไรป้าฟันป้าก็ไม่
พระรู้เรื่องดีนะ พูดกับเราเนี่ย
เก็บเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้มันนิ่งไว้เก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
ไอ้เจ๊ได้มาถามหนูอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ เราเราเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
อืมเราเก็บอารมณ์ไว้ป้าเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
มาจิ้มอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ผมถามป้าโกรธผมหรือเปล่า
จิ้มหนูไม่ได้หยุดเลยนะ
ไม่เป็นไรเราเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
เดี๋ยวก็มากันเต็มนะศักนิรัตดาวัฒนาดาไหนมา
โกรธผมหรือเปล่า โกรธผมหรือเปล่าป้า
เก็บอารมณ์ไว้
โกรธ
อืมเก็บอารมณ์ไว้ป้าเก็บอารมณ์เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
ก็มาจิ้มอย่างนี้
ป้าเก็บอารมณ์ไว้
จิ้มอะไร
เออจิ้มเอวเราเจ็บเลยนะ
เออป้า
ป้า
เจ๊
เก็บ
โกรธผมหรือเปล่า
เก็บอารมณ์เก็บอารมณ์ไว้ป้า
ป้าอย่าหยิกผมดิ
โอ้ยแล้วมึงมายก
ป้า
เอาเอาพูดไม่ถูกพูดไม่ถูก
ป้าเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมหรือเปล่าครับ
เนี่ยพระก็รู้เรื่องจริงอะไรเนี่ย
ป้าเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
เจ๊ก็หยุดพูดกับหนูนะ
เออเออ
หนูรู้ตัวดีนะ
ป้าโกรธผมหรือเปล่า
ป้าเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์
โกรธ
โกรธเรื่องอะไร
ไว้เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
มาสันดานในบ้านเราอย่างเงี้ย
ป้าเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้แล้วให้เขาพูดไป
เออเดี๋ยวเอาไปให้กินเองดีกว่าเว้ยข้าวได้หิวข้าวพอดี
ให้เขาพูดไป ให้เขาพูดเขาพูดไปเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้ป้าเก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้
เฮ้ยเราไม่ได้พูดเราพูดอย่างงี้
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอเออเออ
พระก็พูดเลยนะ ให้คนมายิงให้คนมายิงเนี่ย
เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้เราตรงนิ่งไว้
หิวหิว
นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่ง
โมโหหิว
กำลังอร่อยนะ
นี่แหละเขาเรียกว่าโมโหหิว
เดี๋ยว
ป้าหิวข้าวเปล่า
พี่ก็ทานเถอะนะ
เออ
ก็ถามว่าป้าหิวไหม
เออ เรากินของเราในบ้านของเราอะนะ
เออ
ไม่ถ้าหิวผมจะเอาข้าวมาให้
เราไม่เคย เออ ไม่ต้องหรอกพี่ก็ทานเถอะ
โอเค
เออเออ
จากนิรัตดาวัฒนา
เยี่ยมเยี่ยม
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
ดานายมา กูไม่หิวเว้ย
เฮ้ยป้าเก็บอารมณ์ไว้ที่เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้เก็บอารมณ์ไว้อย่าไปเถียงเขา
อ๋อ
เก็บอารมณ์ไว้
เดี๋ยวพูดอะไรอย่างเงี้ย
เก็บอารมณ์ไว้
เออเดี๋ยวก็ต้อง
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
ตำรวจมากันเยอะเลยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
ป้าเก็บอารมณ์ไว้ที่เก็บอารมณ์ไว้อย่าไปเถียงเขา
ป้าหิวข้าวหรือเปล่าครับ ป้าหิวข้าวหรือเปล่าครับ อุ้ยโอ้
ป้าเก็บอารมณ์ไว้อย่าไปเถียงเขา
ป้าหิว
ไม่หยุดหยุดเงียบเลยนะ ไม่ต้องพูดกับเรามากเลยนะ
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
เก็บอารมณ์ไว้
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยถือปืน
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
มึงนะบีบ
ผมถามว่าป้าหิวข้าวไหม
แล้วมาบีบมือกูทำไมเนี่
ป้า
ป้าหิวข้าวหรือเปล่า
ย หิว
เออ
จะกินไหม
กิน
โอเค แค่นี้แหละอ่ะ
กินข้าวกินข้าว
โอ้ตีนเป็นคน
ข้าว
ข้าวเออกินข้าวกินข้าว
ดี
อ่ะป้ากินหมด
เออกิน
ป้าป้ากินหมด
แล้วที่ไม่ทันล่ะ
อ่า
ก็มันก็ก็ป้ากินไปแล้วอ่ะ
อืมอ่ะ
แต่ป้าไปกินแต่ป้าไปจ่ายตังค์นั่นเนี่ย
เออไม่ต้องพูดอย่างนี้นะ
อ่ะหันหันไปดีหันไปดี
ผม
เออหันไปดีเออกินกิน
เจ๊เจ๊จุกเจ้านะด้าน